ศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเราก็มีงานมัตสึริใช่ไหมคะก็ จริงๆอยากจะขอบคุณแฟนคลับนะคะ ที่แบบลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ที่แบบมาอุดหนุนร้าน Cha A Cap นะคะ แล้วก็ member ทุกคนในทีมก็คือตั้งใจมากๆเลยกับงานนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็ตามคือทุกคนแบบทุ่มเทให้กับร้าน Cha A Cap มากๆเลย โดยเฉพาะ พี่น้ำใสต้องแบบยก MVP ให้เลยนะคะ เพราะว่า จัดแจงทุกอย่าง แล้วก็อีกคนนึงก็คือพี่เชอร์ จริงๆทุกคนคือแบบว่าทำหน้าที่แบบ เต็มที่มากๆเลย ใช่
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่แบบว่าให้ กระแสตอบรับ <laughs> ให้ความสนใจแล้วก็ มาอุดหนุนร้านเราเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลย เพราะว่าแบบ ดีใจมาก <laughs>
3 วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆมากๆ
จริงๆแบบว่าขอบคุณทุกคนไปเยอะแล้ว ก็เลยแบบเอ้ย ลองมาพูดแบบเบื้องหลังกันดีกว่าว่าเป็นยังไงอะไร เอาจริงวุ่นวายกว่าที่คิดมาก
คือมัตสึริอะก็เริ่มมาจากตอนแรกเขาก็แบบประกาศว่าจะมีทำมัตสึริอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็จะมีการแบบเริ่มจับกลุ่มกัน ซึ่งแบบวันนั้นจำได้ก็คือน่าจะแบบไปซ้อมหรือว่า จะไป theater หรือมี cast เกมอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ก็เลยต้องไปที่หอใช่ไหมคะ แบบพี่น้ำใสอะนั่งกินหม่าล่าอยู่แล้วหนูก็แบบว่าเข้าไปกินด้วยอะไรอย่างงี้ แล้วแบบในไลน์กลุ่มก็กำลังคุยกันเรื่องมัตสึริ แล้วพี่น้ำใสก็บอกว่า พี่เชอแบบชวนเข้ากลุ่มมัตสึริ แล้วพี่น้ำใสก็เลยชวนหนูบอกว่าจ๋าเนี่ยเข้ากลุ่มมัตสึริไหมอะไรอย่างงี้ หนูก็แบบอ๋อ อยากเข้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็เลยแบบเข้า พี่เคสอ่ะก็มาบอกว่าเข้ากลุ่มไหม แต่ว่าพี่น้ำใสก็บอกว่าเข้ากลุ่มไหมใช่ไหม คือหนูอ่ะก็อยากเข้ากลุ่มทั้งคู่ พี่เคสอ่ะอยากขายข้าว แต่หนูไม่อยากขายข้าว เพราะหนูแบบรู้สึกว่าหนูอยากขายน้ำมากกว่า แต่ว่าหนูก็บอกพี่เคสว่า พี่เคสเนี่ย <coughs> พี่น้ำใสชวนเข้ากลุ่มนะ แล้วหนูอ่ะไปอยู่กลุ่มหนูได้หรือเปล่า หนูก็บอกว่าหนูว่าอยู่กับพี่ได้นะ พี่เคสก็บอกว่า ไม่เป็นไรไปเลย ตอนแรกอะหนูก็คิดว่าหนูโดนพี่เคสงอนแน่ๆเลย <laughs> หนูชวนพี่เคสมาด้วยบอกว่ามาเข้ากลุ่มกันอะไรอย่างนี้ แต่ว่า มัน เต็มแล้ว หนูขอโทษจริงๆ ก็พอมาสุริ คือตอนแรกก็มีประชุมกัน หนูก็แบบมานั่งคุยเลย ก็มีทั้งแบบมานั่งคุยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็แบบซูมกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม หนูก็คือแบบนั่งหน้าพี่เชอร์เลย <laughs> แล้วพี่เชอร์ก็แบบกาง Excel แบบปุ้ม นี่นะคะ ก็คือแบบว่าสิ่งเมนูที่เราจะขายกัน เราจะมีอันนี้อันนี้ แล้วเราก็จะแบบคำนวณ ก็คือวันนั้นก็คือพี่เชอร์แบบคำนวณงบประมาณมาเรียบร้อยแล้ว แบบหมายถึงว่าคำนวณต้นทุนแบบคร่าวๆแบบมาบูมก็แบบ สโกย <laughs> คือเหมือนพี่เชอร์ก็เอาเมนูมาคร่าวๆว่าประมาณนี้ประมาณนี้โอเคไหมเราก็แบบก็บอกช่วยกันเสนอว่าเออควรตัดอันนี้ออกควรเอาอันนี้เข้าไหมคือจำได้ว่าตอนนั้นแบบ คนแบบเสนอเมนูกันเยอะมากว่าจะขายอะไรบ้างเหมือนตอนแรกอาจจะมีแบบพวกพุดดิ้งหรือว่าไอติมอย่างถ้าไอติมเนี่ยหรือพุดดิ้งเนี่ยมันต้องเป็นของเย็นๆแล้วมันจะต้องมีแบบพวกตู้ช่วงตู้แช่อะไรอีกอย่างนี้หรือเปล่ามันก็อาจจะเป็นไปได้ยากใช่ไหมเราก็เลยต้องจำเป็นต้องตัดทิ้งนะคะแล้วก็พยายามหาขนมที่มันสามารถแบบ เป็นของแห้งๆอ่ะทุกคนจนสุดท้ายนะคะได้ออกมาเป็นคุกกี้ แล้วก็บราวนี่ บราวนี่อร่อยมาก ใช่ไม่คือหนูอะได้กินแค่คุกกี้
อุ้ยใช่บราวนี่อร่อยมากบราวนี่หนูชอบอร่อยแบบอร่อยมากอะ แล้วแบบ วันแรกก็คือเหมือนแบบเวลาเดินไปนู่นไปนี่ไปนั่นมันก็จะแบบเริ่มน้ำตาลตกใช่ไหมก็จะเริ่มหน้ามืดกันก็จะแบบเฮ้ยขอกินบราวนี่แบบเอามาแบ่งกันอะไรเงี้ยแต่พอวันหลังๆก็คือไม่ได้แล้วไม่งั้นแบบจะไม่มีบราวนี่ขายอะไรเงี้ยพวกหนูก็เลยแบบห้ามกินแล้วแบบมันเป็นกลูโคสที่ดีที่สุดนะตอนนั้นมันแบบโอ้อร่อย
ทีนี้ก็เป็น section ของการแบบแบ่งงานว่าใครจะไปทำหน้าที่อะไร พี่เชอก็เหมือนถามว่าใครแบบสะดวกอันไหนบ้าง คือตอนแรกอะหนูก็บอกว่า จะหาชุด เพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูมีร้าน แต่ว่ามันแบบราคาน่าจะแพงเกินไป ก็เลย เปลี่ยนเป็นพี่มิวสิกแทน <laughs> พี่มิวสิกก็เลยบอกว่าพี่เจอแล้วร้านที่แบบถูกกว่า ก็เลยเป็นพี่มิวสิกเป็นฝ่าย costume
อ๋อหมายถึงชุดในร้านชาเหรอหนูก็ไม่ได้เลือกอยู่ดี หนูแบบว่า เอาชุดอ่อม เรียกว่าส่งแบบแบบไปให้เลือกก็แบบมีแบบนี้นี่นะแล้วก็ให้เขาจับคู่กันเองอะแล้วแบบเพื่อนก็เลยแบบเลือกชุดกับโอบิมาให้หนูแล้วหนูก็เป็นคนไปจัดการเรื่องชุดให้
ทีนี้ก็จะเป็นพวกใบเมนูก็จะเป็น พี่นิว ก็จะเป็นนิว <laughs> just new <laughs> ก็จะเป็น New Year นะคะ <laughs> พี่เป็นคนแบบว่าทำพวกอินโฟกราฟิกโปรโมทต่างๆนะ ซึ่งบอกเลยว่าสุดยอดมาก คือหนูแบบเขาเรียกว่าอะไรอะประทับใจ taste เหรอ <laughs> แบบว่าการตกแต่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมรู้สึกว่าเฮ้ยสวยเป็นสไตล์ที่แบบว่าไม่ได้แบบว่าเวอร์ไปแล้วก็ไม่ได้แบบ เด็กเกินไปหรือโตเกินไปมันดูแบบ formal ทางการเข้ากับแบบภาพลักษณ์ของเมนูอาหารที่เครื่องดื่มที่เราจะขายแล้วก็ภาพลักษณ์ของ member เราอยู่นะเลยรู้สึกว่าแบบดี แล้วก็ พี่ก่อนอย่างนี้ก็จะเป็นคนที่แบบว่าทำบูธพี่ก่อนพี่น้ำใสพี่ไม้ก็แบบว่าช่วยการพวกอุปกรณ์ในบูธ
คือหนูสามคนได้รับหน้าที่ดูแลฉากแล้วก็การกาชาปองใช่ไหมคะ น้องมายเป็นคนสร้างกาชาปองขึ้นมาทุกคน คือน้องอะรู้จักกับ คนที่สามารถเสกสิ่งนี้ขึ้นมาได้ แล้วน้องก็ไปดูงานทุกวันเลยทุกคนคือเก่งมาก ส่วนหนูก็คือรับหน้าที่ดูแลทั้งร้านเลยค่ะแบบโอเคเราจะจัดแบบนี้4 คูณ 3 เมตรเป็นแบบนี้ เราจะแบ่ง2 เมตรเป็นแบบนี้ หัวหมุนมากเป็นเดือนที่หนูเหนื่อยที่สุดเลยค่ะแบบหนูคอกับก่อนทุกวันเลยเพราะหนูกับก่อนจะดูตรงนี้กันทั้งสองคนแบบก่อนต้องไปยกพาเลทไม้แบบหนักๆมาแบบพาเลทไม้อ่ะ ต้องมายกวาง turn ไว้อะไรอย่างเงี้ยเรารู้เป็นร้านทั้งหมดว่ามันสามารถเปิดปิดร้านได้ไหมหรือยังไงเนี่ย ก่อนวันงานเลยค่ะ คือจริงๆเราจะรู้แปลนว่ามันเป็น4 คูณ 3มาอยู่แล้ว แล้วเราก็จะเพิ่งทราบค่อยๆทราบมาเรื่อยๆว่าแบบอ๋อโอเค มันจะมีเสาให้มันไม่ได้มีแต่4 คูณ 3ที่พื้น แล้ววันสุดท้ายถึงได้รู้ว่าอ๋อมันมีเสากั้นปิด แฟนคลับไม่สามารถเข้านั่งร้านได้ เราก็แบบ ต้องขอบคุณพี่ทีมงานมากๆเลย คือเราแบบไปอ้อนวอนว่า คือหนูคิดไว้แล้วค่ะว่าต้องแฟนคลับจะได้เข้าไปนั่ง private ในร้านพี่สามารถเอาไม้ออกได้ไหมคะ ไม้ที่กั้นข้างหน้ามันจะเป็นเสาใช่ปะแล้วเขาจะมีไม้ค้ำอย่างเงี้ย เอาออกได้ไหมคะ เขาน่ารักมากพี่ทีมงานก็แบบ โอเคเดี๋ยวพี่เอาออกให้อะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนเกือบได้แบบต้องกระโดดข้ามเป็นแบบโดดหนังยางเวลาเข้าร้านแล้ว เพราะว่าแบบมันต้องมีโครงเอาไว้ให้แบบ ค้ำไม่ให้เสาหล่นอะไรเงี้ย <laughs> แฟนคลับทุกคนเกือบจะได้เข้าร้านแบบมุดไม่ก็ต้องก้าวเข้านะคะอะไรเงี้ย
ในส่วนของหนูนั้นก็คือเป็นทำ by order ค่ะทุกคน ซึ่งบอกเลยตอนแรกก็คือแบบแอบเครียดนิดนึง เพราะว่าเราไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลย ตอนแรกก็แบบยอมรับว่าไปไม่เป็นว่าหนูจะไปยังไงก่อนดี เพราะว่าหนูไม่รู้ว่าคือหนูเป็นคนที่แบบ low เทคโนโลยีมาก <laughs> คือหนูทำได้แค่ Word พิมพ์เอกสารอะไรเงี้ยได้ <laughs> แบบโง่ๆแต่ว่าอะไรที่มันแบบยากยากกว่านั้นอ่ะมันก็ ไม่เคยทำเลย ก็พยายามใช่ไหม พี่เชก็บอกว่าให้หนูทำ by order หนูก็แบบได้เลยพี่ โดยที่เรายังไม่รู้เลยว่ามันจะต้องเข้าโปรแกรมอะไร <laughs> สรุปนะคะ หนูก็ใช้โปรแกรม Google Doc นั่นแหละ แล้วก็มันมีแบบ add table ว้าว หนูก็เพิ่งค้นพบเป็นครั้งแรกเลยที่มันมี add table ได้ด้วย ตอนนี้หนูเซียนมากทุกคน ใครสามารถจ้างหนูทำ by order ได้นะคะ หนูแบบสามารถจัดระเบียบแล้วก็วางแผน by order ได้แบบเลิศสุด
เขาเรียกว่าไง มันจะมีต้นทุนที่ Official ให้ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดมันเกินต้นทุนที่เขาให้เนี่ย มันจะต้องไปเอากำไรที่ได้เนี่ยมา หักลบกันกับทาง Official ก่อน แล้วกำไรที่เหลือส่วน Member ต้องมาหักต้นทุนกันอีกทีค่ะ ต้นทุนที่เกินอะไรเงี้ย แต่ก็เยอะอยู่นะ ที่ได้แต่ละคนเยอะมากเลยขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ กำไรเยอะไหมเยอะอยู่นะ แต่ว่าบูธหนูอะคือก็คงถามว่าบูธอื่นคงได้แบบไอ้นี่กว่านิดนึงนะคะ เพราะว่าบางคนเขาก็บางบูธสามารถ อยู่ในขอบเขตต้นทุนได้ แต่ของพวกหนูเนี่ย ถือว่าเราลงทุนค่อนข้าง หาของดีๆมาให้เยอะ แล้วก็ต้นทุนวัตถุดิบเราค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ย ก็เลย เกินไปเยอะอยู่
ด้วยความที่น้องนิวกับน้องจ๋าเขาไม่ได้มาวันศุกร์ไปบอกน้องว่าพี่ขอแบบคอสอนงานเลยได้ไหมตอนนี้ประมาณตอนนั้นคือประมาณแบบ 4-5 ทุ่มแล้วอะแล้วน้องก็โอเคเลยค่ะพี่โอเคเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบโห น้องนิวกับน้องจ๋าก็คือพร้อมรับความรู้มากๆแบบพี่สอนหนูได้เลยค่ะ
ก็คือหนูจะไปแค่วันเสาร์ ตอนแรกก็รู้สึกว่ากังวลว่า เอ้ย เราจะทำได้ไหมนะ เพราะว่าวันศุกร์เราก็ไม่ได้ไปเนาะ ก็เลยรู้สึกว่ายังไม่ค่อยมี ประสบการณ์จากวันแรกเท่าไหร่ แต่เห็นเขาบอกว่าวันแรกก็คือหลังร้านนะ ภายในร้านกันเองก็ ยังแบบ อะไรไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ แต่ว่าก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ พอมาวันที่2เนี่ยก็คือถึงตาหนูที่หนูจะต้องไปถึง ประมาณ8โมง ทุกบูธเลยนะ ยังไม่มีใครมา member ก็คือณตอนนั้นเวลา8โมงก็คือมีแค่พวกหนู คือเราด้วยความที่ว่าเราไม่ได้ไปวันศุกร์ใช่ไหมคะ ก็เลยต้องแบบมาเรียนรู้วิธีการชงชา ว่าอุปกรณ์ตรงนี้ตรงนี้นะตรงนี้นะ ก็ต้องไปแต่เช้าเพื่อที่จะไปดูว่าอะไรอยู่ตรงไหน แล้วก็ต้องหยิบจับอะไรยังไง แบบว่าต้อง รอคนที่เป็นฝ่ายรับ ออเดอร์มาปุ๊บปุ๊บแล้วก็ต้องให้เป็น ฝ่ายที่เป็นพี่มายเป็นกาชาปองใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องเอาไปวางแก้ววางตรงชั้นตรงนี้นะ ก็แบบหนูก็เตรียมกระดาษไปแล้วก็ปากกาส่วนตัว แล้วก็ไปจดว่าโอเค 1 2 3 4 มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างอะไรบ้าง แต่ทุกคนเชื่อไหมว่าถึงณเวลาจริงอ่ะกระดาษใบนั้นที่หนูจดอ่ะไม่ได้ใช้เลย ก็คือใช้ skill ความแบบ หน้างานล้วนๆเลย ก็หยิบจับอะไรง่ายขึ้นอ๋อแล้วก็ มีชงชาที่เป็น ชาเขียวพรีเมียมใช่ไหมคะ ที่ สำหรับแฟนคลับที่ซื้อเซตนั้นก็คือ member ก็คือจะ เป็นคนไปชงให้ใช่ไหม ก็มีแฟนคลับถามหนูว่า ชงชาเป็นไหม หนูก็แบบเป็นสิคะโอ้โห ฝึกมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลย ก็คือแบบ จับวางใช่ไหมก็หยิบมาตึ๊ด ตักผงชาตึ๊ดแต่ว่าก็ต้องถามเขาก่อนว่าเอา แบบว่าเป็นคนชอบทานชาเขียวแบบไหนเข้มข้นหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าบางคนก็คือแบบว่าไม่ได้เป็นสายแบบชาเขียว lover ใช่ไหม คือด้วยความที่ว่าชาเขียวอันเนี้ยมันเป็นเหมือนแบบ ชาเขียวญี่ปุ่นญี่ปุ่นแบบญี่ปุ่นจริงๆอ่ะแบบไม่ได้มีรสชาติผสมนมอะไรเลย ก็จะมีความเป็นชาเขียวจริงๆ ใช่ ตอนที่หนูชิมเองอ่ะด้วยความที่ว่าหนูก็เป็นสายชาเขียว lover ใช่ไหมคะแต่ว่าเป็นชาเขียวที่เราคุ้นเคยเองอ่ะคือมันจะมีความนมนมหน่อยมันจะมีความหอมๆหน่อยอ่ะส่วนตัวนะหนูรู้สึกว่ารสชาติเนี่ยไม่ค่อยถูกปากเท่าไหร่เพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบ feel แบบ มัทฉะลาเต้ผสมนมหน่อยอะไรเงี้ยจะรู้สึกแบบเป็นชาเขียวที่เราชอบ แต่ว่า ก็รู้สึกว่าอันนี้มันก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่ง ใช่ ก็ตอนชงก็รู้สึกว่ามันดีนะ ใส่ชาตึ้ง ใส่ชาไหมตึ้งแล้วก็เทน้ำร้อนใส่ตื้อถ้าเทน้ำร้อนก็แบบดูโปรมาก ก็เราก็ใส่ชุดแบบ ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนาะแล้วก็ตื้อแล้วก็ คนก่อน ก็คือก่อนที่จะมาชงให้ทุกคนอ่ะพวกหนูทุกคนอ่ะ ก็ต้องแบบมีการเรียนรู้มาก่อนนะคะ ไม่งั้นชงให้ ทุกคนทานไม่ได้ แต่ก็ดีใจนะ เพราะว่าเห็นหลายคนบอกว่าก็อร่อย บางคนที่หนูไม่ได้ชงให้นะ เขาก็เหมือนแบบว่า ขมขมไปอะไรเงี้ย ถ้าสมมติว่าหนูเป็นคนลงไปชงให้ หนูก็จะถามว่าอร่อยไหมคะ แบบอยากรู้จริง ๆ ว่าอร่อยไหม เพราะว่าเราจะได้แบบปรับปรุง ต่อ ใช่ ก็ดีใจที่ทุกคนบอกว่าอร่อย ไม่รู้ว่า <laughs> อร่อยจริงไหม แต่ว่าก็ขอบคุณนะคะที่แบบว่าอร่อย เป็นครั้งแรกนะที่หนูรู้สึกว่าเป็นการมาชงชาให้ ลูกค้าที่เป็นลูกค้าจริง ๆ ไม่รู้ว่ารสชาติวันนั้นเป็นยังไง เพราะว่าเหมือนเราก็แบบว่าช่วยกันชงเนาะ ก็เลยไม่รู้ว่าคนที่ได้แก้วที่หนูชงไปคือใครบ้าง เพราะว่ามันก็มีหลายออเดอร์ที่เข้ามาเรื่อยๆใช่ไหมคะ แล้วก็ต้องทำกัน ก็มีพี่ staff มาช่วยด้วย ก็รู้สึกขอบคุณพี่ staff มากๆเลยแบบก็คือถ้าไม่มีพี่ก็ หนูก็คือแบบ10มือในร่างเดียวแล้ว ก็คือแยกร่างไม่ถูกแล้วนะคะ ใช่ ก็รู้สึกว่าสนุกดีนะ ก็เป็นการชงชา ที่ มันดีอะแบบ คือเข้าใจ feel คนที่เขาแบบเปิดร้านจริง ๆ แล้ว แต่ว่ารู้สึกว่าวันนั้นคือแบบไม่ได้ทักทายแฟนคลับเลยอะทักทายแค่ตอนจบงานแล้วก็แบบโบกมือ bye bye แล้วก็อะไรอย่างเงี้ยคือแล้วก็มีวันสุดท้ายที่รู้สึกว่า ออกไปเจอหน้าแฟนคลับหน้าร้านเยอะที่สุดเลย ก็จะมีเป็นช่วงประมูลใช่ไหม
แล้วหนูตลกมากทุกคนคือวันศุกร์ใช่ไหมคะพี่เชอร์มาช่วยจัดของนู่นนั่นนี่ใช่ไหมแล้วแก๊งที่ทำน้ำแก๊งพี่ผักแก๊งมิวสิกแก๊งไม้แล้วก็แก๊งก่อนอะพี่เชอร์บอกว่าเนี่ยอันนี้ต้องอยู่ตรงนี้ตรงนี้ก็แบบไม่ได้พี่เชอร์ตรงนี้อยู่ตรงนี้ไม่ได้ตอนที่เราทำ process การทำต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้พี่เชอร์ก็ไม่ได้ไม่ได้ลองทำอย่างนี้ดูแล้วทุกคนแบบตอนนั้นน่ะมีทั้งหมด5เสียงป่ะมีหนูพี่ผักสิกไม้แล้วก็ก่อน5เสียงอะนั่งมองพี่เชอร์อยู่อย่างเงี้ยไม่พี่เชอร์มตินี้ไม่ผ่าน ไม่ผ่านหนูยกมือค่ะว่าไม่ผ่าน <laughs> ตลกมากแล้วพี่เชอแบบ กระแดะ พี่เชอปวดร้านพี่เชอไม่ได้ปวดคือทุกคนแบบเข้าใจว่าพี่เชอต้องการจะช่วยอย่างเต็มที่แบบเข้าใจเลยเข้าใจมากๆอะไรเงี้ยไม่ได้อะไรทุกคนคือมันเป็น moment ที่น่ารักมากที่มาเล่าให้ฟังคือมันน่ารักมากจริงโซนมัทฉะเสร็จตรงนั้นเรานั่งกันอยู่แล้วพี่เชอเขาอยู่ข้างหลังตรงนั้นคนเดียวที่เขาแบบ ไปจัดนู่นจัดนี่แล้วแบบก่อนก็พี่เชออย่าย้ายของอย่าทำอย่าแล้วก่อนเหนื่อยมากแบบอย่า ไม่ต้องย้าย <laughs> หยุด <laughs> แล้วมันตลกอะ แล้วสิ่งที่เราแบบ1 2 3 4 5คนพี่เชอ5คนไม่เห็นด้วยค่ะอย่างเงี้ย เอ็นดู
แล้วก่อนก็คือแบบปวดท้องวันนั้นพอดีนะคะวันอาทิตย์สงสารก่อนมากเลย แล้วตอนใหม่เจ้าใหม่มาช่วยตอนแรกรับคิว50คิวหรือว่าแบบโอเคเมื่อวานทำแบบนั้นแล้วก็เดี๋ยวจะไปทำแต่มาบอกเมื่อวานก็ทำอย่างงั้นทำแบบเหมือนเดิมก็ได้ <laughs> ให้น้องทำเลยแล้วกันเดี๋ยวช่วยไปช่วยโซนอื่นแล้วก็รอชงอย่างเดียว
โดยเฉพาะบูธข้างๆหนูที่เป็นปลาบอล สะดุ้งอ่ะคือเราไม่รู้ไงว่า เราอยู่ข้างๆบูธปลาบอลใช่ไหม แล้วก็หนูก็ชงแล้วก็สะดุ้ง <laughs> คือหนูบอกกับพี่สิงห์แล้วก็พี่ผักบ่อยมากแล้วก็บอกกับพี่สตาฟด้วยว่า สะดุ้งบ่อยมากเลยนะ <laughs> สะดุ้งแบบ หลายรอบมากอะแบบเพราะว่าปกติเป็นคนที่ไม่ได้เป็นคนขี้ตกใจขนาดนั้นแต่ว่า ด้วยความที่ว่าเราก็เปิดเพลงในร้านแบบคลอคลอ feel ญี่ปุ่นญี่ปุ่นใช่ไหมแล้วพอแบบชงอยู่ด้วยความตั้งใจแล้วมี เสียงลูกบอลปึ้งแล้วก็ <laughs> อย่างเงี้ย
เราทำน้ำแล้วเราก็วางน้ำไว้ เพื่อรอให้ไม้เรียกออเดอร์ถูกปะแล้วปรากฏว่าบอลบูธข้างๆเขาปามาโดนน้ำเราหกแบบทุกคนอย่างเงี้ย ไม่นะ แบบไม่นะไม่นะ อุบัติเหตุเกิดขึ้นเพราะบอลบ่อยมากน้ำหกเพราะบอลไป 2-3 รอบเลยค่ะทุกคน
บอลจากบูธข้างๆแม่นมากแฟนคลับปาแม่นมากปามาที่บูธหนูน้ำหก แฟนคลับเก่งมากคือมันมีแบบออเดอร์บางอันที่แบบเราทำผิดใช่ไหมเราก็เลยแบบเอาไปวางไว้แบบ เอาไปวางไว้ท้ายๆอ่ะทุกคนแบบเอาไปโต๊ะหลังอ่ะที่แบบ member จะไม่ปัดตกอ่ะแต่ว่าเราไม่ได้คาดคะเนถึงแบบบอลจากบูธข้างๆว่ามันจะปลิวข้ามมาแล้วก็มาโดนแก้วที่ตั้งเอาไว้หก แล้วหกบนพื้นพรม แล้วแบบมันเป็นแบบคือมันก็ไม่ใช่ว่าบูธพวกหนูไม่มีที่รองพื้นนะมันเป็นแผ่นแบบว่าแผ่นยางด้วยเพื่อที่แบบเผื่อแล้วว่าถ้าเกิดน้ำหกจะไม่เลอะพื้นอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วพอไปวางด้านหลังอ่ะมันดันเป็นพื้นที่ที่มันไม่มีพื้นยางอ่ะแล้วแบบ ฮาเลลูยาแบบโอ้โห แม่นมากแฟนคลับแม่นมากมาก ประทับใจอ่ะแล้วมันมีอยู่แค่แบบแก้วสองแก้วที่วางอยู่ตรงนั้นอ่ะแต่ทุกคนปามาโดนได้หนูว้าว
จังหวะที่น้องๆปาปารากำลังเดินผ่านพอดีน้องก็เดินมาแบบโอ๊ยพี่หนูขอโทษนะคะที่บอลเลยไป นี่เลยหนูกับพี่เชยยืนข้างกันอย่างนี้เลย ไม่ได้ว่าอะไรนะคะไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าของพี่ค่อนข้างเสียหายเพราะฉะนั้นแล้ว หนูจะจัดการยังไงก็ได้แล้วแต่หนูจะคึงตะข่ายหนูจะกัดจัดการยังไงก็ได้แล้วแต่หนูเลยแต่ถ้าเกินมาที่บูธพี่อีกคิดบอลละ2คูปองค่ะเอาไว้ยื่นให้แล้วอยู่กันอย่างเงี้ย บอลละ 1-2 คูปองค่ะถ้าโดนน้ำ2คูปองถ้าโดนแฟนคลับพี่คิด50คูปองเลย จัดการกันเองนะคะไม่ว่าทำยังไงหนูจะขึงตะข่ายจะเอาอะไรมากั้นแล้วแต่แต่ถ้าเกินมาอีกพี่คิดคูปองเพิ่มแบบอยู่กันอย่างเงี้ยแล้วน้องก็แบบความน้องรุ่น3อ่ะค่ะค่ะขอโทษอีกครั้งนะคะขอโทษด้วยนะคะ
พี่เชอร์ก็คือแบบ ถ้าบอลลอยมาคิด1คูปอง <laughs> พี่เชอร์ก็คือเก็บเงินแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าโชคดีไปนะคะเพราะว่าพี่เชอร์แบบว่ามาตอนท้ายๆพอดี บนนั้นก็เลยไม่โดนเก็บ <laughs> เพราะว่าตอนนั้นแบบบอลมาลอยตอนกลางวัน
คือตอนจริงเราไม่ได้อยากดุทุกคนแต่เราเหนื่อยคือเวลาเราเหนื่อยเราจะแบบเราจะนิ่งอะเวลาเราเหนื่อยเราจะนิ่งแล้วเราก็จะแบบ คือพี่ก็ไม่ได้อะไรมากแต่ของมันเสียหายอะไรอย่างเงี้ย
น้องๆเขาก็มาขอโทษนะแต่แบบไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น
แต่ว่าทุกคนคะ น้องกุดหมดแล้ว 3 วันน้องกุดหมดเลย อุ้ยอีกอันนึงยังพอโอเค
คนที่ชงไม่เป็นมาชงมันก็จะประมาณนี้แหละค่ะ แต่ไม่หรอกเอาจริงๆแบบเวลาเรากินชาแบบถ้าเกิดสมมติเราใช้กับเราเองใช่ไหม เราก็กินแค่แบบอาจจะวันละครั้งมากสุดก็ไม่รู้เช้าเย็นมั้งถ้าแบบเราเอามาใช้รอบละแบบ 15 <laughs> นาที15 นาทีอย่างเงี้ย ก็คือใช้แค่แบบ3วันแต่เหมือนใช้ไปแล้ว30วันเลยใช่ก็คือน้องทำงานหนักมากครับ
คือมันมีของเชออันนึงกับอันนึงอะเชอยืมมา แต่สุดท้ายเชอก็รู้สึกว่า ซื้อคืนเขาแล้วกัน <laughs> ก็เลยซื้ออันใหม่ไปคืนเขา ไม่รู้ว่าจะ ราคาเดียวกันไหม ยังไม่ได้เขียนด้วยว่าของเชอชง2อันนี้ใช้ชงไปประมาณ150บวกบวกแก้วนะ
ก็คือเรื่องราวสนุกๆก็คือ เหมือนตอนที่หนูรับออเดอร์มาใช่ไหมคะเขาก็บางคนก็จะมีเขียนว่าให้เอาชาไปให้คนนี้นะอยู่บูธตรงนั้นนะอะไรเงี้ย ก็เป็นความสนุกดีนะ แต่คือทุกบูธก็คือแบบมีความหลากหลายแล้วก็ แบบอาหารอะไรกิจกรรม แต่คือหนูชอบแบบบรรยากาศวันสุดท้ายมากๆเลยนะช่วงที่เขาประมูลอะไรกัน <laughs> เสียงดังมาก คือหนูอ่ะก็คือเพิ่งโชว์เสร็จใช่ไหมก็เลย ไม่ได้แบบมาช่วงอย่างไม่ได้มาไม่ได้ทัน ไม่ได้มาทันช่วงแรกๆที่เขาเริ่มประมูลกันใช่ไหมเพราะเราก็เหมือนแบบพอลงจาก stage ปุ๊บก็ต้องไปเปลี่ยนชุด นู่นนี่นั่น และทุกคนเชื่อไหมว่าสิ่งที่ฮาที่สุดเลยสำหรับหนูก็คือหนูว่าลืมไปว่า วันนั้นจะต้องมาพบกับทุกคนที่อยู่หน้าบูธหนูก็เลยแต่งตัวชิลมากๆเลยหนูแบบรู้สึกเขินตัวเองจังเลยที่แบบว่าแต่งตัวชิลมากๆหนูอะมีแผนในอนาคตว่าอยากจะเปิดร้านอาหารแบบรีสอร์ทมีความใฝ่ฝัน มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะเปิดร้านอาหารแบบฟิวชั่นใช่ แต่นี่มันอาจจะเป็นแค่แบบ จุดเล็กๆแค่ชงชาเนาะเพราะว่าถ้าเกิดจะเปิดร้านจริงๆอาจจะต้องมีหลายๆอย่าง เพราะว่าตอนนี้ก็คือศึกษาอยู่เหมือนกันนะ ใช่ศึกษาคนที่เขาแบบว่าทำธุรกิจอะไรอย่างนี้ก็ไป ฟังๆว่างๆก็เปิดคลิปฟังเอาอะไรเงี้ยก็ได้ความรู้ดีนะคะ ก็คือฟังไว้ก่อน เพราะว่ายังไม่แน่ใจว่าจะเปิดไหมในอนาคต
ไว้ในอนาคตแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดมีโอกาสก็ อาจจะเป็นความฝันหนึ่งเหมือนกันที่อยากจะทำแบบ คือรู้สึกว่าชอบขาย อยากทำคาเฟ่อยู่แล้วอะไรเงี้ยหวังว่าจะ
เอาจริงๆนะทุกคน มันไม่ใช่หนูทำเพื่อแฟนคลับทุกคน แต่แฟนคลับทุกคนทำเพื่อพวกหนู <laughs> คือถ้าเกิดพวกหนูทำมาปุ๊บเราไม่มีแฟนคลับมาอุดหนุนอย่างเงี้ย มันก็จะไม่มีความหมายอะไรใช่ไหม เพราะงั้นแบบหนูต้องรู้สึกขอบคุณทุกคนมากกว่าที่แบบเอ้ยมาบูธพวกเราอะไรเงี้ย มาแบบว่าอุดหนุนพวกเรา ต้องรู้สึกขอบคุณทุกคนมากกว่าค่ะ แบบพวกหนูตั้งใจทำให้ทุกคนก็จริง แต่ว่ามันเทียบไม่ได้กับที่ทุกคนแบบมาหาเรา แล้วก็มาอุดหนุนเราอะไรเงี้ย เพราะว่าทุกคนอย่างที่รู้ว่าแบบเอ้ย ราคามันแพงอะไรเงี้ย จริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ตั้งใจจะให้มันราคาพุ่งสูงขนาดนั้น แต่ว่าด้วยข้อแบบ จำกัดหลายๆอย่าง เราก็เลยจำเป็นต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆอะไรเงี้ย